ผาบุญมากครับขอเรียนเชิญครับ
อ่า
เดี๋ยวคุณตุ้มช่วยวัดให้นะครับ หน้ามองตรงกลางปกติครับถามคำถามข้อเดียวครับตอบถูกหนึ่งวันให้ครับผมหล่อไหมครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมให้ถือไปหนึ่งขวดนะครับคำถามง่ายๆแต่ว่าเอาไปนวดนะฮะ
ให้ถือไว้ก่อน
มีใครเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมฮะเห็นด้วยรับเลยนะครับ เดินหมดเลย เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบแปดค่ะ
เจ็ดสิบแปดครับเจ็ดสิบแปดนะฮะโอเคจุดที่สองครับจุดผ่านสะดือครับจุดแรกเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรจุดที่สองครับ
ครับ
อันนี้หันก็ได้ฮะเลย อ่ะหันหันหมุนหมุนข้างหน้าหมุนข้างหน้าครับหมุนนะโอเคเดี๋ยวก็ไม่เห็นอ่ะเชิญข้างหน้าครับขอโทษทีผมลืมกลับไม่หัน พอดีทำเครื่องหมายเพลิน มองข้างหน้าตรงๆนะฮะ วันนี้อยากลดลงกี่เซนติเมตรครับ
เท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้
ที่ลด
ไอ้คุณหนอกปกติ
เยอะที่สุดเท่าไหร่เอ่ย
ลงหนึ่งเซนละพันใช่ไหม
เส้นละพัน
เซนละพัน
กับกะว่าประมาณกี่เซน
แปดสิบห้าเซนติเมตร
หกเซน
โอ้หกเซนนะ
หกพัน
หกพันนะ
ผมเก็บจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราทายผลนะครับเดี๋ยวทายผล
ครับ
เก้าสิบสองโอเคครับโอเคขอบคุณครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับทั้งสองท่านครับ
อ่านะครับ
คุณบุภาบุญมากและคุณพงเพชรนะครับคุณหนองครับก็เดี๋ยวท่านสมาชิกผู้เกียรตินะครับรับใบทายผลที่นอกห้องประชุม
ครับ ใช่ครับผมนะฮะที่ห้องลงทะเบียน
นะครับได้แล้วก็สามารถทายผลได้ส่วนกล่องนะครับ
ครับ ครับ
คุณหน่องเมื่อสักครู่นี้สักพยานเราไปไหนแล้ว
อ้าวสักขีพยานเราอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหมฮะอยู่ไหม
อยู่ไหม อ้าวกลับบ้านแล้วเหรอ
ขอขอหนึ่งคนข้างล่างแล้วกันครับเดี๋ยวให้
อ่าขอขอขอหนึ่งท่านครับน้องน้องเสื้อสีส้มก็ได้ครับตัวคุณอ่าน้อง
เดี๋ยว อ่า
นะครับ
คุณอะไรครับ พวงเพชร
ครับ
อ่า
วงเพชร
จุดแรก เหนือสะดือ
จุดแรก
เหนือสะดือนะฮะแปดหกครับเซนติเมตร
ครับ อ่า แปดสิบหกเซนติเมตรนะครับก่อน
จุดผ่านสะดือนะครับหรือจุดรอบเอวเนี่ยแปดสิบเก้าครับ
โอ้โหลดเยอะเลยนะครับเนี่ย เท่าไหร่เอ่ย
โอเคครับ เรียบร้อยครับ
อ่า
ก็จุดแรกครับ
ครับ
เหนือสะดือครับลงสี่เซนติเมตรนะครับจุดรอบเอวลงสี่เซนติเมตรแล้วก็ใต้สะดือลงหกเซนติเมตรด้วยกันครับเพราะฉะนั้นมากกว่าน้อยกว่าห้าเซนติเมตรครับ มากกว่าครับ
อ่าหามากกว่า
โอ้คนนี้บางเลยเนาะ
ครับ
เจ็ดสิบแปดครับเหนือสะดือ เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับสบายไหมครับ ที่บอกเซนละหนึ่งพันคุณน้องเซนละหนึ่งพัน
สบายตัว ครับ เส้นละหนึ่งพัน
ครับต่อไปครับรอบเอวแปดสิบห้าครับ
นะ อ่า
มองหน้าสบายไม่ต้องแฝงเลย ผมยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ
พี่นเรศยังหล่อเหมือนเดิมไหมครับ
ไม่ไม่ตอบคุณหอมไม่ตอบ
แสดงว่าผมหล่อกว่า
แปดสิบห้า เจ็ดสิบเก้า
อ่าเจ็ดสิบเก้า
ครับทายทายต่ำกว่าห้าเสียใจนะครับ ใต้สะดือเก้าสิบสองครับ
ท่านแรกนะครับคุณพวงเพชรโพผล
คุณพวงเพชร
นะฮะ
ลงมาครับทั้งหมดเฉลี่ยคือ
โอ้โห
สิบสี่เซนติเมตร
สี่เซนติเมตรครับทุกท่าน
สามจุดนะฮะ
สุดยอดมาก
นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทายผลนะยังไม่ส่งไปทายผล นะครับคนที่สองครับคุณบุภาบุญมากครับ
นะครับ อ่า
จุดแรกเหนือสะดือลงสี่เซนติเมตรครับรอบเอวหกเซนติเมตรใต้สะดือหกเซนติเมตรทั้งหมด
ครับ ครับ ลดสิบหกเซนติเมตรโอ้โหทำไมสุดยอดอย่างนี้ลดสามเท่าตัวเลย
คุณหลงกี้ไม่ให้บอกจุด
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า